ตอนนั้นกลับมาประมาณปีอ่าปลายปีห้าสองไปเมืองนอกประมาณ
ค่ะ
สามสี่ ปี แล้วก็พอกลับมาเสร็จปั๊บก็มาเริ่มชีวิตใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลย
เออ
กลับมาก็กลับมามีเงินกลับมาแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่า
ก็ซื้อรถสดเลย
เออ
ก็ไปเอาไปซื้อบ้านในที่บ้านเรียบร้อย
ตกลงว่าไม่ได้ขายตัวขายไม่รอด
ขายไม่รอดแต่ถามว่าหาตังค์ได้เยอะไหม
แต่ก็แล้วเงินเอามาจากไหนเอามาจากไหน
ร้องเพลง
อ๋อ
หนึ่งร้องเพลงนะร้องเพลงสากลอ่ะแล้วก็ดูดวงแต่ดูดวงได้ได้ได้ดูดวงเนี่ยประมาณ
ดูดวง อ่าฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ร้องเพลง
ค่ะ
เงินได้จากดูดวงเยอะกว่า
ค่ะ
อือฮึ
อ๋อนั่นแหละก็เลยกลับมานะฮะจนคนเขาไปลือว่าพี่ซันนี่ขายตัวจริงๆไม่ได้ขาย
ก็ไม่ต้องลือหรอกค่ะว่าตอนนี้ก็อยากจะขายในเมืองไทยบ้าง
เออนะฮะ
เผื่อจะมีเสียเสียก็ชอบอะไรที่แบบว่า
จริงๆเนี่ยคุยกับพี่ซันนี่เนี่ยสามวันก็ไม่จบคุณผู้ชมเพราะว่ายังมีอีกเรื่องอีกหลายเยอะ
คนเยอะไง
เยอะมากนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเออนะฮะแต่เสียดายจังเลยพี่ซันนี่คิดว่ากลับมาคราวนี้ตอนนี้พี่ซันนี่ทำอะไรบ้างตอนนี้
คนมันเยอะ อ่า ตอนนี้กลับมาก็เลยรู้สึกว่าคือมันคงคงต้องใช้ไฝเป็นอาวุธ
ไฝคือ
ไฝที่ปาก
เออปากจัด
อ่าก็คือ ไม่ใช่กิจการทางปากต้องแต่งทุกอย่างทุกอย่างให้ได้
เออ
เราก็รู้สึกว่าคืออ่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเรื่องเรื่องรายการก็มีเยอะขึ้นทีวีก็มีเยอะขึ้นอะไรก็เยอะขึ้นก็ตั้งแต่ตอนกลับมาปีห้าสามเนี่ยก็คือไปไปรับเป็นพิธีกรตามตาม
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เคเบิลทั่วๆไปแล้วก็กลับมาร้องเพลงด้วยแต่ว่าพอเรากลับมาเราก็คือกลับมาทำตัวเราเหมือนเดิมคนชอบเข้าใจว่าเราไปวีนวงการเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดิฉันขอฝากไว้กับรายการนี้เลยนะว่า
เออ
ดาราทุกคนน่ะเขาก็มีมีเวของเขาอยู่เขามีหนทางเขาอยู่เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
บางทีอย่างเต่าทำงานบางทีไปเจออะไรที่มันสิ่งผิดๆแล้วมาทำผิดกับเรา
อืม อืม
เราบางทีเราทนไม่ไหวเราก็ต้องบอกเขาตรงๆแต่การบอกเรากับเขาตรงๆมันเหมือนกับเราเป็นคนวีนเพราะฉะนั้นคือถ้าการบอกคุณตรงๆแล้วคุณไม่ชอบดิฉันก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะเพราะฉันเป็นคนตรงๆจ้างก็จ้างไม่จ้างก็ไม่ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเราก็กลับมาร้องเพลงไปจัดเป็นพิธีกรไปเสร็จปุ๊บนอกจากตรงนี้ปั๊บเนี่ยตอนนี้ก็คือมาทำแฉแต่เช้า
ใช่ เออ เออ ค่ะ เออ อืม
ก็มาเป็นดีเจวิทยุด้วยแล้วก็ออนทางดิจิตอลด้วย
อืม อืม
หลังจากนั้นก็คือตั้งแต่ปีห้าสามกลับมาเนี่ยสิ่งที่ทำเยอะที่สุดคือดูดวง
ค่ะ
ก็ดูจนคนรู้แล้วตอนนี้ก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดือนเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปก็จะมีหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ละเริ่ม
ค่ะ อืมตายแล้ว
เริ่มกับเขาบ้าง
พบกับซันนี่ได้
ได้หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
แล้วมาแข่งกับเทพธิดาพญาสุกรเขาเหรอ
ไม่ไหวอ่ะไม่ต้องไปแข่งเลยเขาหรอกฉันไม่ค่อยมีอาวุธอะไรเยอะ
เออ
เพราะว่าปัญญาประดุจดังอาวุธแต่ปากตุ๊ดร้ายกว่าปัญญานะคะ
เออ เออแล้วที่มานี่คนรักใหม่เหรอคะ
ก็ต้องดูกันก่อนเนาะ
เออ
ของนี้ต้องดูต้องตอบแบบยังไงโลกสวยไหม
ไม่ต้องโลกสวยตอบความเป็นซันนี่
ก็ต้องลองนอนกันไปดูก่อนนะ
<laughs>
<laughs> เอาคนเรานะมันก็ต้องมี
เจอเจอได้ยังไงเนี่ย
อันนี้เจอกันเพราะว่าเจอกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ๋อ ชอบเล่นโซเชียลเออ
โอ้แน่นอน ฉันรัก Socialcam ฉันอยากบอกรัก
เออ
Socialcam อะไรแบบนี้เออ
เออ เออ
ก็เล่นกันไปเถอะหัดทำตัวแบบเซ็กซี่ขยี้ดาราเข้าไว้อ่ะเล่นไปเถอะก็เจอ
เออ เออแล้วก็ไปเจอกันคบกันมากี่เดือนแล้วเนี่ย
เออเจอ สามวันมั้ง
จริงเหรอพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
เจอมาระยะนึงแล้วแล้วก็คือแบบเรากำลังศึกษาดูกันไปก่อนเพราะว่า
เออ
คนเราเนี่ยคือซันนี่เป็นคนทำตัวแบบคล้ายๆฝรั่งเพราะฉะนั้นคือแบบถ้าเจออะไรใครปุ๊บเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
one night stand เลยคือแบบคืนเดียวปุ๊บเฮ้ยไม่ไหว
เออ เออเออ
ไป แต่ถ้าแบบคบไหว one week ก่อนลองดูถ้า one week ปุ๊บลอง
เออเออ
one month ก่อนถ้า one month ได้คือคันนี้ค่อยๆเยียซะละ
เออ เออ
จะหลายปีแล้วค่อยว่ากัน
เออคาดหวังกับความรักเยอะไหมคะตอนนี้
ไม่คาดหวัง
อืม
อายุขนาดนี้อีกห้าปีก็เข้าวัดแล้ว
อืม
มันคงคาดหวังไม่ได้เรื่องความรักบอกก่อนเลยนะว่าเป็นเรื่องเดียวที่ ขาดในชีวิต
อืม
เราหาเงินได้เราอาจจะเลี้ยงดูครอบครัวได้เราอาจจะมีชีวิตสบายได้แต่เรื่องความรักเราไปคาดหวังอะไรไม่ได้
อืม
เพราะว่าความรักเนี่ยบางทีมันรักกันสองคนไม่ได้
อืม
สังคมต้องรักเราด้วยไหมเราต้องรักสังคมด้วยไหมเรารักเสร็จปุ๊บครอบครัวก็ต้องรักเราไหมครอบครัวเราต้องรักเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันก็ต้องมีกติการะหว่างคนสองคนว่าคุณสามารถทำกติกาที่เราวางอยู่ได้ไหมแล้วเราทำตามกติกาเขาได้บ้างไหมอย่างนี้เป็นต้นมันน่าจะดี
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อืม อืมมีสเปคไหม
สเปคพอละ
ฮะ
อย่าไปสเปคกับมันมากเลยทุกวันนี้คือแบบว่าเน้นสูงๆไว้ก่อนเพราะว่าถ้าได้อย่างเงี้ย
เออ
ก็ขี้เกียจหาผัวเนาะเพราะผัวหายตลอดเนี่ยคุณไปไหนก็เอาเอาอยู่นี่เหรอฉันตกใจคิดว่าผัวหายมันก็ก้มคุยมากๆก็ไม่ไหวนะ
เออ <laughs> เออ เออ
ถึงแม้ว่าบนที่นอนเราจะตัวเท่ากันก็แล้วแต่แต่ว่าตอนยืนเราก็ก้มหาผัวมากๆก็ไม่ไหว
เออ อ๋อไม่ชอบคนเตี้ย
คือเตี้ยมากก็ไม่ได้แล้วเพราะคนเตี้ยเขาก็ไม่เลือกเราหรอกเต๋าบ้าแล้วมาเจอปุ๊บก็
เออ เออ
ผมรักคุณ จะสอยดาวเหรอคะก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs>
เพราะก็ไม่เลือกจริงป่ะเลือกป่ะแฟนสูง ไม่เลือกเพราะว่าผู้ชายก็ต้องเป็นเพศที่แบบอยากก้าวนำหน้าอยากเป็นแบบนะ
เออ อืมเออ
อยากดูแลคนอื่นเขาอยากอะไรอย่างเงี้ยดูแลเราไหวเหรอ
เออ
ไม่ไหว
เวลามีเรื่องพี่ซันนี่ต้องตีอ่ะไอ้นี่หลบอยู่ข้างหลังอ่ะ
กูคงไม่หลบคงวิ่งไปแล้วล่ะหรือไม่ก็กระโดดขึ้นเกาะคอกูก่อน
<laughs>
<laughs> เอ๊ะเมียจ้าอะไรเงี้ยเราก็ตีเลยโอ้โห
เออ เคยเศร้าบ้างไหมพี่ซันนี่เคยเศร้าบ้างไหมเนี่ยชีวิต
ตะเบงมา ผมเป็นเศร้าไปหลายรอบแล้วเวลาเศร้าจะเศร้าอยู่ที่บ้านแล้วเป็นคนที่เวลาเศร้าเศร้าคืนเดียว
อืม
ถ้าวันนี้ร้องไห้ก่อนนอนปุ๊บพอนอนตื่นมาปั๊บแล้วฉันจะไม่ร้องอะไรแล้วเพราะว่า
อืม
ร้องเสียเวลาออกไปสู้ชีวิตเลยดีกว่าง่ายๆเป็นคนยึดคำเดียวกับพี่ตู่นันทิดาเพราะว่าเราคบกันมานานสามสิบปีเนี่ยเราจะมีเรื่องเรื่องที่ต้องเจอเยอะในชีวิตเราจะมีคำคำนึงเลยคือ
อืม อืม อืม
face to fact
อืม
พ่อพี่ตู่จะสอนแล้วว่า face to fact นะลูก
อืม
เป็นอะไรต้องเจอความจริง
อืม
เรารู้ตัวว่าเราหน้าเราใหญ่
อืม
หน้าเราเละเราก็ต้องบอกเลยว่าหน้าเราใหญ่หน้าเราเละ
อืม อืม
เรารู้ตัวผมหรือบ้านเราก็ต้องบอกผมหรือบ้านเราไปพยายามทำให้ตัวเราดูดีเรารู้ตัวว่าเรากินอ้วนเกินไปเราก็ไปทำให้ตัวเราผอมซะ
อืม อืม
เรารู้ว่าผิวไม่ดีเราไปอัดผลไม้อะไรซะนี่ไม่กินเนื้อสัตว์มาสิบห้าปีละ
อืม
ก็คือพยายามทำซะ
อืม
เรารู้สึกว่าไปตรงนี้ปุ๊บคุยภาษาแบบนี้มันไม่ละลื่นหูเขาก็ปรับตัวแล้วลูกเนี่ยคือ
อืม อืม
face to fact
ค่ะ
ต้องไม่หนีความจริงเพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงถึงแม้ว่าเขาจะมองว่าเราใส่หน้ากากแต่ต้องบอกคำหนึ่งว่าคุณไปไหนคุณห้ามตอแหลเด็ดขาดเพราะสิ่งที่คุณตอแหลได้ไม่มากที่สุดแล้วก็ไม่สามารถตลอดชีวิตได้คือตัวคุณเองนั่นแหละครับ
อืมนะคะอันนี้ก็คือคำคมของคุณซันนี่ยูโฟเธอเป็นคนน่ารักเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆเลยนะฮะเห็นตั้งแต่หล่อๆเลยนะฮะจนมีพิษศัลยกรรมเข้ามาช่วงนั้นเราก็ไม่อยากจะพูดพูดถึงแล้วนะฮะเพราะว่าเล่ามาหลายเรื่องแล้วหนังสือก็ออกมาเรียบร้อยแล้วอะไรนะหนังสืออะไรนะ
อืม <laughs> ใช่ สารเวรกรรม
<laughs> ยอดพิมพ์เท่าไหร่นะ
สองหมื่นเล่ม
เหรอไม่น้อยจังอะ
เดี๋ยวก่อนนะสองหมื่นนี้มันไม่ได้น้อยนะ
เหรอ
เพราะสองหมื่นขายหมดนี่ถือว่าดีว่าอัลบั้มซีดีมาวางห้าพันแผ่นยังไม่หมดเลยนะ
โอ้ใช่ลืมไปโอ้
โอ้ยตายแล้วขายเซเว่นด้วยดีใจกระเทยได้เข้าเซเว่นด้วย
นะ เออได้
พบกับเล่มสามเร็วๆนี้ค่ะกระเทยโลกวิญญาณ
ค่ะ แล้วอะไรนะ
กระเทยโลกวิญญาณ
มีอีกแล้ว
อ่านแล้วฮาแน่เพราะมันจะได้รู้จักกับผีสารพัดเลยว่าเห็นผีไงดูดวงยังไงตรงไหนเข้าทรงแล้ววิธีการวัดว่าเข้าทรงทรงจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออฉันมีเขียนไว้เรียบร้อย
เออ เอ อ เออเออเออ ค่ะนะคะเนี่ยได้ความรู้จากพี่ซันนี่เยอะเลยนะคะจริงๆเรื่องราวอย่างพี่ย้ำไว้ทุกเบรกเลยว่าพี่ซันนี่มีเรื่องราวที่เยอะกว่านี้เยอะมากๆๆๆๆๆนะคะจนถ่ายทอดมาเป็นหนังสือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันไหนออกพ็อกเก็ตบุ๊กจะเชิญมาในรายการล้วงตับสลับไตอีกนะคะสรุปว่ายังไม่ได้กินตับใครยังไม่ได้กินตับน้องคนนั้นหรือยังกินหรือยัง
ค่ะ ค่ะ กินวิธีเดียว
เออทีเดียวเท่านั้นนะคะอายุเท่าไหร่
สิบเก้า
โอเคนะคะไม่ติดคุกวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตของซันนี่นั้นจะว่าไปแล้ว
ผลิตภัณฑ์บิวตี้วิกนำเข้าจากเกาหลี เส้นไหมดีทนความร้อนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีทุกแบบทุกสไตล์ให้คุณเลือกใช้ตามแต่เวลาตามต้องการ บิวตี้ บิวตี้ ยังมี hair hairpiece เปีย ให้คุณเลือกใช้ตามโอกาสเวลาในงานต่างๆ สนใจติดต่อเรามาสิคะ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง สาม แปด หก ห้า สาม กานภัทรสาวสองล่าง ตัวแทนจำหน่ายเกาะสมุย บิวตี้ บิวตี้ วิกนำเข้าจากเกาหลี ช่วงคลังประวัติศาสตร์ สนับสนุนโดยเบสบีชบังกะโล พักที่ไหนไม่อุ่นใจ เชิญมาพักที่เบสบีชบังกะโล
ค่ะก็กลับมาแล้วนะคะ ในช่วงของคลังประวัติศาสตร์ไทยกับคุณแนนซี่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาในเรื่องอะไรคะ
วันนี้ก็เมื่อวานเราพูดถึงเรื่องเมื่อวันซืนเนาะเราพูดถึงเรื่องลี้ลับในวังหลวง
ค่ะ แล้ววันนี้พูดถึงเรื่องเร้นลับ
วันนี้ เราก็จะพูดถึงเรื่องลี้ลับในวังหลวงอีกเรื่องหนึ่ง
ภาคสอง
กับคนละเรื่องไม่ใช่ภาคสองคุณต้องแยกแยะนะครับภาคห้าภาคสองเนี่ยคือมันต้องติดคนละเรื่องเดียวกัน
อ๋อภาคเดียวกันโอเคค่ะ
เข้าใจนะคะ
ก็เห็นบอกว่าเรื่องลี้ลับเหมือนกันดิฉันก็เลยเพราะภาคสอง
ก็ทำไมอ่ะเรื่องลี้ลับเดียวกันมันไม่ใช่มีแค่เรื่องเดียวคุณพร
นี่ตอบตอบกันก่อนดีกว่าไหม
โอเคค่ะดิฉันผิดค่ะดิฉันขอโทษแล้วกันนะคะขอโทษค่ะคุณแม่
โอเคไม่เป็นไรนะคะ ที่เราผิดนะคะโอเคนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ เรื่องลี้ลับนะคะฉบับวังหลวงวันนี้นะคะ เราจะเสนอเรื่องทหาร มหาดเล็ก
ค่ะ
กับงานพระบรมศพ
ค่ะของ
คุณท็อตจำได้ใช่ไหมคือรัชกาลที่แปด
จำไม่ได้ค่ะ ก็ขอบอกบอกเลยครับว่างานพระบรมศพของใครบอกก่อนสิคะ
ไม่ใช่เราเกริ่น ไม่ใช่เราเกริ่นว่าคุณท็อตจำได้ใช่ไหมว่าครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่รีบตอบเลย
ก็ดิฉันบอกอ่ะ
อ่ะ
ก็อยู่ๆคนที่ถามมาว่าดิฉันจำได้ไหม
เบรกก่อนได้ไหม เบรกเบรกก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
อ่ะท่านผู้ชมคะอันนี้ฉันไม่ผิดนะคะเพราะอยู่ก็ถามว่าคุณท็อปจำได้ใช่ไหมคะดิฉันก็บอกจำไม่ได้
ไม่ใช่เรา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  เว้นช่องไฟนิดน
โอเคอ่ะดิฉันผิดดิค่ะอ่ะโอเคดิฉันผิดดิฉันขอโทษค่ะขอโทษค่ะคุณแม่
ึงเพื่อเป็นมารยาท ขอโทษอีกแล้วนะคะโอเคนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ ฟังนะคะ <laughs>
ค่ะ
เรื่องพระบรมศพนะคะ
ค่ะ
คุณเขาจำได้ใช่ไหมคะ
จำไม่ได้จำได้ค่ะ
<laughs> เมื่อสมเด็จรัชกาลที่แปดของเราสิ้นพระชนม์นะคะ
ค่ะ
ก็มีการสวดพระอภิธรรมทุกคืนทุกคืน
ใช่ค่ะ
หลังจากสวดเนี่ยก็ต้องมีเวรยามก็คือทหารมหาเล็กเนี่ย
อ่าย่ำยาม
คอยเฝ้า
ค่ะ
เฝ้าทุกคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ค่ะถูกต้องค่ะ
เนี่ยคือผลัดเวียนการผลัดเวียนการผลัดเวียนการการเฝ้า
ค่ะ
และบางครั้งทหารเวรเนี่ยเนื่องจากว่าเหนื่อยมากหลังจากที่ทำงานมาทุกคืนทุกคืนทุกคืนเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
เมื่อมีเจ้านายเข้ามาเดินมาตรวจมหาเล็กก็จะได้ยินเสียงนิดนึงว่าตื่นเร็วตื่นเร็วเจ้านายมาแล้ว แต่หลังที่ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถพบเจอใดทั้งสิ้น
คือหาเสียงคนพูดไม่เจอ
ใช่ค่ะนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ว่าทำให้ทุกคนแบบว่าขวัญผวามากนั่นคือปกติแล้วเนี่ย ในท้องพระในท้องพระโรงที่วางพระบรมศพเนี่ย ทั้งประตู หน้าต่าง
ค่ะ
หลังจากที่สวดพระธรรมเสร็จแล้วทุกอย่างจะปิดแน่นหนา
ใช่ค่ะ
คนในคนนอกก็ไม่สามารถเข้ามาได้
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือลม
ก็ไม่สามารถเข้าได้
ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ แต่มีเหตุหนึ่งนะคะ โคมตะหวดตุงติงรู้จักไหมคะโคมไฟที่แบบว่าติ๊ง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 เนี่ยอยู่ๆคืนหนึ่งก็
ถ้าในสมัยนี้เขาเรียกโคมระย้าแหละค่ะ
อยู่ๆก็แบบติ้ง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 แบบว่าสั่นสั่นสั่นเป็นระยะระยะระยะ
ค่ะ
ก็หาสาเหตุไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือประตูปิดแล้ว
ใช่ลมไม่มี
สองหน้าต่างปิดแล้ว
แผ่นดินไหวก็ไม่ใช่
ค่ะ และเรื่องนี้คือเป็นสิ่งที่แบบ สร้างความหวาดกลัวให้กับทหารมากว่าเรื่องอะไรต่างต่างต่างคนก็ต่างที่จะเกี่ยงที่จะกลายฟังข้างใน
ค่ะ
และเนี่ยคือเป็นเรื่องลี้ลับอีกครั้งอีกอีกเรื่องหนึ่งในสมัยสวนรัชกาลที่แปด
ค่ะ
เรายังมีเรื่องลี้ลับอีกมากมายนะคะในในทางประวัติศาสตร์หากท่านผู้ชมนะคะต้องการทราบสามารถคลิกเข้าไปได้ที่
หน้าเพจนะคะ Facebook นะคะพิมพ์คำว่าคลังประวัติศาสตร์ไทยค่ะและท่านผู้ชมก็จะพบเจอหน้าเพจรายการและก็หน้าเพจนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ และช่วงนี้นะคะ ช่วงประวัติศาสตร์ของแนนนะคะ ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะโปรดติดตามวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าแนนจะมีเรื่องลี้ลับหรือเรื่อง
เร้นลับ
เร้นลับหรือเรื่อง
ของพี่แนน
อะไรอีก มาเสนอท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะกับรายการ The Star Show ของเรานะคะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะหลังจากจบจากเราสองคนแล้วนะคะเราจะปิดท้ายรายการนะคะด้วยช่วงเลิฟรักสีม่วงค่ะกับบรรยากาศของครอบครัวนะคะ
ค่ะ
แห่งความรัก ต่อครอบครัวซึ่งมีให้กับรักร่วมเพศกลุ่มเกย์กลุ่มสาวประเภทสองนะคะเราควรจะประพฤติตัวอย่างเช่นไรกับเอ่อถ้าคุณมีลูกมีหลานนะคะ เป็นเกย์เป็นสาวประเภทสองอย่างเงี้ยเป็นทอมอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ความลับพีพีสามใช่ไหม
เราควร เราควรจะทำอย่างเช่นไรวางตัวเช่นไรนะคะก็เดี๋ยวไปปิดท้ายกันในช่วงเริ่มรักสีม่วงค่ะ
ความลับพีพีสามเนาะ ค่ะหลังรายการนะคะเดี๋ยวเราจะตีกัน
สำหรับวันใช่สำหรับวันนี้ดิฉันสองคนนะคะคุณแนนแล้วก็ดิฉันการต้องขอลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่เทปหน้าเทปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอโทษกับคุณแม่
ตาจำเก้าอี้ตัวนี้ได้ไหม
ตัวนี้จำไม่ได้
ไม่โรแมนติกเอาซะเลย ไหนก็ว่ากินองุ่นม่วงแล้วความจำจะดีไง ไม่เห็นจำอะไรได้สักอย่าง
ตัวโน้น เก้าอี้ตัวที่ตาเคยขอยายแต่งงานเมื่อห้าสิบสามปี
โก้คือสิ่งมหัศจรรย์แรกในชีวิตของฉัน ทันทีที่เขาเกิดมา ฉันสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะดูแลและรักเขาไปตลอด
แม่ แม่เห็นสึ
มันคืออะไรโก้ คุณแม่ถามว่ามันคืออะไร แม่ถามได้ยินไหมว่ามันคืออะไร ฉันถามแกได้ยินไหมว่ามันคืออะไร ของพวกนี้ไม่อยู่ในกระเป๋าได้ยังไง แกเป็นอะไรโก้ แกบอกแม่มาสิแกเป็นอะไร แกเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยฮะโก้ ทำไมฉันเลี้ยงแกมาไม่ดีเลยใช่ไหม ฉันเลี้ยงแกไม่ดีใช่ไหมแกไม่พอใจอ่ะ แกถึงไม่ถึงเป็นแบบนี้อ่ะ แกเป็นอะไรใช่ไหม แม่ถามว่ามันคืออะไร
ก็ ก็ขอโทษ
ในปัจจุบันนี้หากพูดถึงเพศของมนุษย์บนโลกรวมถึงสังคมไทยแล้ว วันนี้คงอาจบอกไม่ได้ว่ามีเพียงเพศชายหรือเพศหญิงอีกต่อไป เพราะบุคคลที่ถูกระบุให้เป็นเพศที่สามหรือกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมชายรักชาย ได้มีการเปิดตัวในสังคมเพิ่มมากขึ้น โดยคนทั่วไปส่วนใหญ่ยังมีความสับสนและไม่เข้าใจถึงสาเหตุของการเกิดพฤติกรรมชายรักชายอย่างแท้จริง ผู้ชายที่รักเพศเดียวกันมีหลากหลายสาเหตุทั้งปัจจัยทางชีววิทยาและจิตวิทยา เริ่มต้นตั้งแต่สาเหตุทางพันธุกรรมของสมองเด็กในครรภ์ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของฮอร์โมนเพศ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการเลียนแบบและไม่ติดต่อกัน ชายรักชายจะเริ่มรู้สึกว่าตนเองต่างจากเพศเดียวกันตั้งแต่อายุ สามถึงสี่ ขวบ หรือเมื่อเริ่มจำความได้ ในด้านพฤติกรรมจะมีความรู้สึกอ่อนไหว ร้องไห้ง่าย กิริยามารยาทคล้ายเด็กผู้หญิง เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น จะมีความรู้สึกทางเพศกับเพศเดียวกัน ซึ่งแตกต่างจากเพื่อนผู้ชายทั่วไป เด็กจึงสับสนและไม่แน่ใจในการวางตัวของสังคม โดยพยายามปิดบังความรู้สึกของตนเอง เช่น มีคนรักเป็นผู้หญิง แต่เด็กบางคนก็พยายามหาสิ่งที่ทดแทนความด้อย พยายามขยัน ตั้งใจเรียน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งเป็นการทดแทนที่ดี อย่างไรก็ตามอาจกล่าวได้ว่าสังคมไทยเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมาก เกย์และกระเทยหลายคนได้สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวและประเทศเราเป็นอย่างมาก ประวัติศาสตร์ของชายรักชายในประเทศไทยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบอย่างชัดเจนและไม่สามารถบอกได้ ในทางพระพุทธศาสนาเมื่อครั้งบรรพกาลก็มีเรื่องราวที่กล่าวขานกับพฤติกรรมรักร่วมเพศบนฝาผนังของวัดในประเทศไทย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หก นายผาสุกหรือนายถั่วดำได้เป็นผู้ริเริ่มเปิดซ่องโสเภณีชายเป็นแห่งแรก โดยแขกที่มาเที่ยวจะให้เงินเป็นรางวัลเยี่ยมหญิงโสเภณี นับว่าเป็นการขายบริการของเพศชายที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเป็นครั้งแรก ถึงแม้ปัจจุบันกลุ่มคนชายรักชายจะได้รับการยอมรับมากขึ้น แต่ความกังวลในสิ่งที่คนเหล่านั้นเป็นก็ยังไม่อาจหายไปอย่างสนิทใจ ดังนั้นครอบครัวจึงเป็นปัจจัยสิ่งสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามไปได้ เพราะการยอมรับความเข้าใจคือที่พึ่งพิงสำคัญที่จะช่วยประคับประคองให้เขากล้ายืนอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงได้ ขอเพียงคนในสังคมมีความเข้าใจในกันและกัน ถ้าทุกคนไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เห็นอกเห็นใจกัน ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพศใดก็ตาม
และฉันก็ได้ทำตามสิ่งที่ฉันได้เคยสัญญาไว้กับเขา
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Beauty Beauty วิกผม เบสบีชบังกะโร โรงแรมขุนเฉวงรีสอร์ท บิวตี้น้องฝนครีมหน้าใส บริษัทการนภัสฟิล์ม